สงกรานต์ เตชะณรงค์เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรหลังเห็นรูปคู่น้องปีใหม่ ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญและอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งหลายๆคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆ แต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่า น้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วย โดยแอฟทักษอรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาว น้องปีใหม่เพียงลำพัง แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามี โดยแอฟทักษอรก็ยังส่งลูกสาวไปหาบ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้น้องปีใหม่ก็สนิทสนมกับทางด้าน พ่อสงกรานต์ด้วย ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาวน้องปีไหหลังโพสท่าถ่ายรูปแบบมืออาชีพ งานนี้ทางด้านแอฟทักษอรเลยได้แซวลูกสาวเอาไว้ว่าคงต้องให้คุณลูกสอนเล่นกล้องบ้างละ ซึ่งงานนี้ก็มีคนตาดีแอบเห็นสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตสามีแอฟทักษอรเข้ามากดไลค์ที่โพสต์ดังกล่าวอีกด้วย หลังจากที่ไม่เห็นทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เข้ามาดูโพสต์ของแอฟทักษอรนานแล้ว